เปิดไฟหน้ากล้อง ไลฟ์สดไลฟ์สด ฝนไม่ตกดีนักต้องเรียกฝนนะ
แม่งอยู่นิ่งเลยวะ
งามปะ ขึ้นดีปะ
โคตรสวย นั่งละ ฮ้อน
พี่ซีนอนอยู่เป็นโหลดบ่ ขั้น มันขั้นเลย เบิ่ง ข่อยเป็นห้อยเลยแต่ยามข่อยมันบ่มาขั้น
ถ้าลมมันแรงมันจะเตือน เสียงเพราะกว่าเดิมเลย
ครับ อืม
ถ้าตกก็นั่นแหละบ้านนาจำปา บ้านพ่อใหญ่จำปา คนมองดูหมดทั้งนอไม่งามทั้งวันนี้ นะปะ
ครับ
มองดูหมดทั้งนอไม่งามทั้งวันนี้
ไม่เป็นพวกเด็กนอนมาเบิ่ง
บ่เคยเห็นเด้ แม่นบ่เดี๋ยว มันบ่ค่อยมีผู้ใดเล่นบ่
บ่ค่อยมีผู้ใด แต่เห็นซุ่มซุ่มไผก็บ่ฮู้อยู่พุ่น
มีแต่เหรียญอันน้อย
อันนี้บอกยังไงเล่นบ่ ดึงวงที่ดีโอ
<laughs>
ปิว
ตกเลย
ลมมัน นี่อยู่เด้ กันบ่คือเฮาเตาลง
ซูมไป
มันสายหาลม ลมซึ่งมันพัดแห้งกว่าข้างล่างอยู่แล้ว
เสียงหยังวะ
พอละวิดีโอ วิดีโอดีๆนะ
ครับ เดี๋ยวเออ
คุณเอาเขาไปเลือกขนาดนั้นเดี๋ยวงูเดี๋ยวงูออกมาออกมา
เสียงอย่างไรหรือวะ
พรมาถือดิ
เอส พี กำลังจะเอาลงเอาลงหน้ากระตุก
ถือถือถือถ่ายมึงมาถ่ายสักตัวบอกเลย
ม้วน เดี๋ยวม้วนเสียงมาไหม ม้วนเสียงไม่เลย
แบกก็ทั้ง มันจะตกลงไหนเหรอ
จะตกก็บ่ตกเด้ ว้าย
เอาเอาเอา โอ้โหอย่าดึงอย่าดึง
แมง นี่แม่จับจับตรงนี้กันเลยเด้
ขอเข้าไปด้วย ขอเข้าไปอยู่ในห้อง
เขาเขาอยู่แล้วเนี่ย
เก็บสากเครื่องบิน
เออเออหัวกลัว
เลย ลมแรงสากเครื่องบินเก็บสากเครื่องบิน
เก็บ
ไอ้นี่ขึ้นทั้งหัวขึ้นทั้งหัวขึ้น
นี่คือสากเครื่องบินประวัติศาสตร์
เงี้ยว
โอ้โห
แต่มันให้ก่อนมันสิบินไปเอง
จากเครื่องบินประวัติศาสตร์ จากเครื่องบิน
แก้เชือกเหรอ
แกเสือแล้วมึงตีละ โอ้ยฮอนฮอนฮอน
แก้มึงนี่ หนึ่ง
นี่นะ
อืม
โอเค
แล้วแกะ
จะไปโหลด
แกะออก